สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับพี่น้อง วันนี้แล่นดินครับ งานวิ่งดิน ลอกนา เอาดินไปถมครับผม เจ้าเศรษฐีมื้อนี้เป็นงานลอกครับผม งานลอก งานลอก ทีมงานเฮาครับ รถดำสามคัน ครับ เจ้าเศรษฐี เจ้าเศรษฐีกันเอาอีกแล้วพี่น้อง หน้าคอมบ่หมุน แอร์ไม่เย็นอีกแล้ว โอ้ย ว่าจะเฮ็ดไป เป็นจังได๋เนาะ ช่างนี่ คือบ่โปรเฟสชั่นนอลเนี่ยเนาะ ไปเบิ่งกันครับ เบิ่งดูเป็นจังได๋ อาการมันเป็นยังไง จอดได้ยังกันอีก
แอร์ไม่ทำงาน
จอดทำอะไรกัน จอดทำอะไรกัน
โอ้ย แย่รถแย่ครับ
เป็นยังไง
หมุนอยู่จ้างฝืด
เอา มันก็ต้องฝืดตัว
หมุนอยู่
มันต้องฝืดอยู่แล้ว เพราะมันมีแรงอัด แต่ว่าหมุนมันบ่
หมุนอยู่
แต่ว่าคอยล์เสีย เพราะว่ามันเอาคอยล์เก่าใส่ คอยล์ใหม่มันนั่นบ่ติด เดี๋ยวมันส่งเข็มคอยล์เก่ามาใส่ เฮาก็สับคอยล์เก่าออกก็ใส่ได้แล้ว แต่ว่าบ่มีกลิ่นรั่วกลิ่นหยังมันบ่ข้างในอะ
บ่
คอยล์หน้าคลัตช์เสียพี่น้อง คอมแอร์เจ้าเศรษฐี เอา ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน โอ้ คือได้ผ้าม่านดีแท้ ผ้าม่านไหม <laughs> เอาพัดลมมาล่ะ เอาถอยมา ถอยมา จารย์ออด ถอย ถอย เจ้าเฮงๆ พี่น้อง โอ้ นี่หนาว หนาวจัด น้ำแอร์หยดติ้ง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 เลย โอ้ หนาวจนหำหด
เป็นเล็บขบบอก โอ้ย โอ้ย
น้ำแอร์ก็หยดคักแท้
เอาก็หยดทั้งสี่เดียว
มันหนาวจนหำหดบ่ ฮะ
โตโต้
หำหดหรือว่าบ่มีหำให้หด
เอาโตโต้มาไว้เลยจังหวะ
เอ้ย หนาวหลาย เอาโตโต้ห่มขับบ่ เอามาขับรถนี่ แอร์หนาว เอาห่มเลย โตโต้
เอาโตโต้
เพิ่งถามพี่ภูดู เป็นจังได ตอนนั้นเอาโตโต้โยนถิ่ม
อาบมาเลย โอ้ ไปเลย ตีเลย อาบ
โอ้ย แต่ละงานพี่น้อง อุปสรรคหลายครับ เดี๋ยวก็เย็นมั่ง เดี๋ยวก็ร้อนมั่ง แต่ว่าไคแน่ครับ อากาศช่วงนี้ก็บ่ถึงกับร้อนปานใด พอเฮ็ดได้ แต่ว่าฝุ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝุ่นเยอะมากครับ ฝุ่นจากดินนี่แหละ ไงงองๆ เลย ไป เต็มพิกัด ไป จานออดไป ไป ใส่ดินตุบๆ ไปเลย คุณปู่ คุณปู่ถอยมาจากคุณปู่อะ อดีตหน้าลิงครับ ปัจจุบันหน้าซุปเปอร์เสี่ย ถามความรู้สึกดูครับ ถามความรู้สึกโชเฟอร์ดู มีความรู้สึกจังได
ความรู้สึกหยังครับ
ฮ้อนบ่
ฮ้อนครับ
ฮ้อนบ่เท่าใดดอกมันบ่
แม่นครับ ฝุ่นครับ
<laughs> วูดดี้ครับ วูดดี้ วูดดี้คนรูปหล่อ โสดเด้อพี่น้อง โสด
สาวคนไหนสนใจติดต่อได้นะครับ
ติดต่อเป็นหยังอะ
สำคัญคืออยู่บ่ดีหรอครับ
รถบ่แรงแต่คนแรงครับ
แอร์ยังก็เสียบ่ทำงานเลย
แอร์คอย
คอย
นาคารมันบ่แตะ ต้องถอดสายเรามาแตะเบิ่งอะ แตะแบตเบิ่งว่ามันเฮ็ดบ่เฮ็ด แต่ว่ามันเอาคอยเก่าใส่ไง คอยใหม่มามันใส่งานบ่ได้ บ่ฮ้อนดอก อากาศดีอยู่ บ่ลือกันแล้วล่ะวุฒิ บ่มีแอร์แล้วคันนั้นน่ะ ไงกว่าอีก ไงก็มองอีกต่างหาก
สังเกตเสียปากด้วย
ไปครับ ครับ เดี๋ยวรถเขามาขึ้นครับ ไป เจ้านำโชค มาใส่ดินพี่น้อง รถดำมีอยู่สามคันก็เวียนกันอยู่ประมาณนี้พี่น้อง งานที่เขาก็ไกลแน่อยู่นะครับ ไปกับ 4-5 โลอยู่ครับ เจ้านำโชค ไป ถึงคิวเราแล้ว พี่น้อง ตรงนี้ก็กลับมาสู่โหมดงานขนดินอีกแล้วพี่น้อง หลังจากเฮาเฮ็ดงานชั่วโมงไปครับ งัดโพนงัดตอ ขุดคลอง ลอกคลอง ขุดสระ วันนี้ก็เป็นงานดินครับ ทีมงานเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกำลังใจให้กันด้วยนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กันนะครับผม ให้ทีมงานเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนำแน่ครับผม ตอนนี้มีกำลังใจในการเฮ็ดงาน ไกลมาก ไกลมาก พายุฝุ่นมันออกจากแมคโคร เริ่มบ่หนาวแล้วเด้พี่น้อง อากาศเริ่มบ่เย็นบ่หนาวแล้ว เริ่มปกติแล้ว เริ่มร้อนแล้ว มื้อสองมื้อมานี่เริ่มร้อนแล้วครับ นี่ก็ส่งร้อนแฮงแล้วมื้อนี้ ไปเฮ็ดงาน เจ้าเศรษฐีเอาตักดินนิ่มๆ เลยครับ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ก่อนครับผม ฝากไปกับเจ้าเศรษฐีครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ